ข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดนัลด์ทรัมป์ ประธานาธิบดีสหรัฐประกาศมาตรการภาษีนำเข้าใหม่ โดยไทยถูกเรียกเก็บ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตามที่เคยประกาศไว้ ขณะที่ญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ถูกเก็บ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มีผลบังคับใช้วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โฆษกทำเนียบขาวเปิดเผยหนังสือแจ้ง อัตราภาษีถูกส่งถึง สิบสอง ประเทศ และอาจจะมีเพิ่มอีกเร็วๆนี้ โดยญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ต่างเร่งเจรจาการค้าเพื่อบรรเทาผลกระทบในภูมิภาคเอเชีย กัมพูชาลดเหลือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เมียนมาและลาว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซีย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ มาเลเซีย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บังคลาเทศ เซอร์เบีย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แอฟริกาใต้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ปฏิเสธตัวเลขนี้ มาตรการดังกล่าวสะท้อนท่าทีแข็งกร้าวของสหรัฐต่อการค้าระหว่างประเทศไทย โดยใช้ภาษีเป็นเครื่องมือต่อรองในระดับโลก ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ